ขูดมะพร้าวใส่ไส้ขนมจ้า
แม่ขอมันม่วงหน่อย
ฮะ
ขอมันหน่อย
มันม่วงเธอเอามันม่วงให้ลูกหน่อยดิ
นี่นะ
อยู่ในหม้อ
พ่อ
อยู่ในหัวพ่อ
ในหวดในหวด พูดผิด มะพร้าวแพ้เพลิน
เทเลย
ถ้าจะทำแบบ ทุกเสาร์ เสาร์อาทิตย์เลยแหละขนม
ทำไม ฮะ
ก็เกือบทุกเสาร์อาทิตย์ไง
ทำทำไม
ก็ทำให้เด็กๆกิน ไม่ใช่หรอกตัวเองก็อยากกินด้วย ตัวเองก็อยากกินด้วย เลยแบบ เสาร์อาทิตย์ พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปฝากตากับยายด้วย